ครับหลังจากที่เราแกะกล่องกันแล้วนะครับ ก็มาดูต่อในส่วนของตัวเครื่องละกันนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์เสริมอื่นๆเราก็เคยแนะนำกันไปในคลิปอื่นแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จาก ขนาดหน้าจอที่เหลือ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัว ปุ่มและ Port ต่างๆนะครับ ขอเริ่มจากทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ทางซ้ายมือก็จะมีตัวช่องสำหรับใส่ อะแดปเตอร์นะครับ เสียบสายอะแดปเตอร์ที่นี่ ช่องระบายความร้อน ช่องสำหรับเสียบ เอส ดี card ในขนาดปกตินะครับ ขนาดใหญ่ อันนี้เฉพาะ เอส ดี card นะครับ Memory Stick จะไม่รองรับ ก็จะมีลำโพงนะครับ ทางด้านหน้านะครับ ไม่มีช่องอะไร แต่ว่ามีสัญลักษณ์ตัว เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ เอ็น เอฟ ซี ได้โดยการแตะเหมือนปกติ นะครับ แล้วก็ไฟที่แสดงสถานะนะครับ ก็จะอยู่บริเวณ ตรงนี้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ในส่วนของทางขวานะครับ เราพลิกมาก็เหมือนทางซ้ายครับ เจอตัวลำโพงก่อน จากนั้นก็จะมาเจอตัวช่องเสียบหูฟังกับไมโครโฟนที่เป็นช่องเดียวกัน ยู เอส บี สาม นะครับ สองช่อง แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นขนาด ปกตินะครับ ก็ไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับ แล้วก็พลิกกลับมาทางด้านหลังจะมีอยู่ ตัว เพิ่มลดเสียงนะครับสำหรับที่จะใช้ในการเพิ่มลด เสียงเวลาที่เราดูโปรแกรมต่างๆนะครับ ในส่วนของ Port ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเปิดเครื่องขึ้นมาข้างในนะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเหมือนกับข้างนอกด้วยเช่นกัน ก็คือจะเป็นอลูมิเนียมที่เป็นชิ้นเดียวนะครับ ตัวคีย์บอร์ดต่างๆนะครับ สีสันรูปแบบการดีไซน์เนี่ยจะเหมือนตัวรุ่นพี่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นจอสีดำแล้วก็ตัว คีย์บอร์ดเป็นสีเงินนะครับ touchpad ก็ยังเป็นขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปุ่มที่สำหรับปลด ตัวล็อกหน้าจอที่อยู่ทางด้านบนก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ ดีไซน์เหมือนกันแทบทุกอย่าง ซึ่ง เราก็สามารถที่จะ ปรับหน้าจอจาก พี ซี นะครับ ดึงเข้ามาเป็นตัวแท็บเล็ต แบบนี้ก็ได้นะครับนี่แบบนี้ หรือเราจะพลิกกลับด้านเป็น viewer เหมือน ปกติก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของการเปรียบเทียบขนาดกับ สิบเอ็ด นิ้ว ของ VAIO รุ่นอื่นๆนะครับ